รถคันนี้ถูกชนมาแน่นอนครับพี่น้อง รถถูกชนมาแน่นอน เดี๋ยวจะพาไปดูว่าชนหนักหรือชนเบานะวิธีสังเกตง่ายๆครับพี่น้อง รถชนไม่ชนนะไฟข้างนี้เหลืองนะเหลืองของแท้นะเปิดบ่อยมันก็เลยเหลือง ไฟข้างนี้เทียม จีนแดง ไต้หวันนะอันนี้ของปลอมของเทียมนะแสดงว่ารถถึกต่ำมาข้างนี้ เดี๋ยวอ้ายจะพามาเบิ่งว่ารถคันนี้ ชนหนักหรือชนเบานะเพราะว่าถึกต่ำมาข้างนึงทางพุ่นครับพี่น้องนะมาอันนี้เดิมครับเพราะว่าไฟมันเดิมมันเหลืองนะข้างนี้ไฟมันขาวมันเป็นของเทียม แสดงว่ารถต่ำมาทางนี้ต่ำแห้งบอทำไมแผ่นเพจยังอยู่ครับนะแผ่นเพจยังอยู่ก็แสดงว่ารถคันนี้ต่ำมาไม่ถึงแผ่นเพจเฉี่ยวมานิดเดียวนะตัวนี้เครื่องเดิมๆเนี่ยนะเครื่อง2005นะแล้วก็จะมีรอยเก็บสีข้างล่างนะตรงนี้ขูดมาเล็กน้อย เดี๋ยวไอ้เก็บสีให้ ก็แสดงว่าชนมาบ่แห้งครับชนมาแค่ไฟแตกครับพี่น้องนะโอเคปะนะออกรถ0 บาทกับ All New D-Max โฉม 2013 งวดผ่อน 7,000 บาท ตลอดสัญญา มา สวัสดีครับ พ่อไก่เสมรถซิ่งทั้งทีมันได้ต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง FC ไปทำมาหากินครับ เครื่องเดิมๆนะไฟหน้าเดี๋ยวมันเหลืองกับมันขาวข้างนึงมันบ่เดี๋ยวไอ้ขัดให้มันเสมอกัน โอเคปะเออ <laughs> เดี๋ยวจะมาไปส่งไอ้นะมาจากไหนเจ้าก็ส่งกันซะเนาะเจ้าบ่ขัดให้คอยได้บ่เอาอีก
แฟชั่น
<laughs> รอที่ E37 ครับ แล้วอีเบิ้งหู้แดงไหนไอ้ว่ารถมันชนหนักบ่ชนหนักครับ เบิ้งหมองนั้นแล้ว มันบ่ถึงคันหนามันบ่ถึงแผ่นเพจเขาก็ต้องมาเบิ้งข้างในอีกทีนึงว่ารถมันอาร์คมันเดิมบ่เดี๋ยวพาเบิ้งเดี๋ยวพาเบิ้งค่อยๆเบิ้งไปน้ำกันครับพวงมาลัยแต่งดิฟฟี่6โตนะแล้วก็วัดบูธโอ้ข้างในคือหอมเลยวะรถผู้หญิงใส่วะสิฮะ <laughs> รถข้างในหอมมาหอมมามุยเลยนะอาร์คเดิมครับนะเห็นปะก็แสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยคว่ำมานะบ่แม่นชนมาแล้วเม็ดอาร์คข้างบ่มีจะซื้อได้รถกิ่งมาแน่นอน <coughs> ขันเม็ดอาร์คข้างๆบ่มี แสดงว่าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อด้วยคซีตีลังกามา8ตลบ <laughs> อย่าซื้อ <coughs> โอ้ยข้างในหอมแห้งเบาะขาดสู
เฮ็ดจังได
อ้าวกูไม่ได้ส่งซี่หรอกมั้งนะอ่ะหัวน็อตไม่ถอดนะ ประตูอาร์คนี้เดิมเบาะขาดกูคุยเพื่อส่งซี่ดอกเออเดี๋ยวเปลี่ยนเบาะหนังให้ เอาบ่หรือจะเอาเบาะแต่งบ่แม่นว่าโอ้ขาดเจ้ากระทรวงตามขาดด้วยเจ้านี่คือขี่ไล่ได้เสียม <laughs> เอาอีกอ้าวออนิว2013 งวดผ่อน7,000พ่อลั่นไหมนะบุรีรัมย์ดีเซลเด้มึงจะไปบุรีรัมย์หมองเก่าเด้อหูเก่าเด้อมึงไปอีสานเด้อสูไปขอนแก่นไปหนองคายไปพุ่นบ่แม่นว่าเอาคันนี้แหละบุรีรัมย์ดีเซลเนี่ยคนบุรีรัมย์ก็ซื้อกลับอีกอย่าเด้ออย่าเด้อ โอ้โห เครื่องเดิม นะ โอ้โหสวยงามทำลบป้ายแล้วครับ กรอบป้ายไทยเท เดี๋ยวไอ้ขัดสีชวีวันให้นะแล้วก็เก็บสีตรงที่มันเป็นรอยข้างล่าง นะแล้วก็ขัดไฟหน้าให้ เบาะเดี๋ยวเปลี่ยนให้เป็นเบาะหนังโอเคป่ะ โอเคป่ะวัยรุ่นซื้อป่ะนะออนิวดีแม็กโฉม2013งวด 7,900 ตลอดสัญญาฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนนะแคปหน้าจอส่วนลด 20,000 สั่งจองผ่านออนไลน์ add มาที่ LINE แอด นะช่อง Facebook หรือ TikTok กดลิงก์ LINE แอดเข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรแล้วก็ที่อยู่เข้ามาเดี๋ยวไอ้จัดให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจรนึกถึงไอ้เดี๋ยวไอ้จัดให้ครับพี่น้องนะ FC อยากได้รุ่นไหนยี่ห้อไหนเจอกับไอ้เสมใต้คอมเมนต์คลิปหน้าเดี๋ยวไอ้จัดมารีวิวให้ครับพี่น้องเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภ.กรีดยางขับวินขับแก๊บขับ6ล้อขับ10ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถม ประมงทุกอาชีพจบ0 บาท นะ ฝั่งโน้นแพ้ศูนย์ฝั่งนี้ ไต้หวันจีนแดงนะ <laughs> จบ0 บาทส่งฟรีทั่วไทยครับพี่น้องเอ้าชาไปวัยรุ่นแก้ว